โอเค มันจะช่วยยังไง จะยกตัวอย่างเดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ คุณผู้ฟังคุณผู้ดูได้เห็นเนาะว่า ถ้าเกิดเราใช้สิทธิ์นี้เนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่หรือว่ามันจะช่วยเรายังไง สมมติซื้อบ้านที่ซิดนีย์ถ้าราคาซื้อไม่เกิน 800,000 เนี่ยจะไม่มี stamp duty สมมติซื้อ 800,000 5% ของ 800,000 ก็คือ 40,000 ระวังมัดจำ 5%เนี่ยกู้ 95% เนี่ยอย่าลืมว่าเราต้องมีกำลังการกู้ที่จะกู้ 95% ตรงนี้ด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นมีเงินมัดจำอย่างเดียวไม่พอต้องกู้ได้ด้วยเช่นกัน ซื้อ 800,000 วางมัดจำ 40,000 ก็ต้องกู้ 760,000 760,000 เรากู้ได้ไหมก็ต้องมาดูเรื่องรายได้ของเรา โดยทั่วไปถ้าเกิดเราจะวางมัดจำ 5% จริงๆเนี่ยมันจะมีค่าประกันสินเชื่อที่เราต้องเสีย อีก 30,000 35,000 เพราะฉะนั้นแทนที่เราต้องเก็บตังค์เพิ่มเนี่ยแทบจะเท่ากับเงินมัดจำที่เราต้องเสียเนี่ยแล้วเราเสียไปฟรีๆเนี่ย เราใช้สิทธิ์นี้ก็จะประหยัดค่าประกันสินเชื่อตรงนี้ก็ซื้อบ้านได้ทันทีไม่ต้องมาเก็บตังค์เพิ่มเพื่อมาจ่ายค่าประกันสินเชื่อตรงนี้อีก 30,000 45,000 สรุปคือ ซื้อบ้านราคา 800,000 วางมัดจำ 5% ก็คือ 40,000 แล้วก็อย่าลืมเผื่อตังค์ไว้บางส่วนสำหรับค่าทนายหรือว่า ค่านู่นนี่นั่นจิปาถะ building and pest หรือว่าอื่นๆอีกสัก 6,000 อะไรประมาณนี้ 5% บวกค่าใช้จ่ายอื่นๆก็ซื้อบ้านได้จริงเป็นไปได้จริงเพราะฉะนั้นดูว่ากำลังการกู้เราถึงไหมแล้วก็ซื้อบ้านราคานี้เนี่ยต้องใช้เงินจริงๆเท่าไหร่ก็ติดต่อพวกเราเข้ามา ติดต่อพวกเราได้ ตามนี้ นี่เลยเอาไม่ถึงวะตามนี้ ได้